ขุดค่ะ <laughs> ต่อด้วยหัวหอม ต้นหอม
หัวเขาไม่ได้ ปลาดุกเออ
นะ
สิว่าจังหยังล่ะ ดุกบ่อปลาดุกของโรงเรียนค่ะ นี่เรียกว่าผักแพรวค่ะ แพรวหอมหินหินอืม
ผัก โอ้ ผักแพรวหอมหินหิน
อืมหอมหินนี่อยู่ในทีเดียวแซ่บมาก
คนดัง คนดังเบิ่งสุดนะคนดัง
คนดังนะนี่คนดัง ควรไม่ควรแล้วแต่คนดังไป โอ๊ย
สองนิ้ว
นั่งสมิงแล้วนี่
สิบบาทย่างไปสาม
สุดว่าท่านได้เปลี่ยนเอาคนขาปลา
นี่
หันหน้ามา คนนี้รอกินนะ เราจะทำอะไรกินคะ
ลาบปลาค่ะ
ลาบปลา คนนี้เป็นแม่ครัว
ค่ะ
เชฟค่ะ คุณ คนดังนี่คุณคนดัง
คนดังใช่คนดัง สุดตายเลยคน
สัมภาษณ์ค่ะ
ลาบปลานะคะอันดับแรก
มีคนติดตามอยู่สี่คนเดี๋ยวนี้
เออ
มีผู้ปุ๋ยผู้ใหญ่
เออ
ติดตามกันอยู่นี่ล่ะ
นี่ก็ติดตามกัน
เออ
เล็กขีบไปเลยวะ
ในคลิปอยู่อยู่นี่
ไปจานออกมาอีกเด้อออกมาไปเอาตาดีถือมากันน่ะ
เอาตาจานมาก่อน
เอาสิมันปิ่งได้บัดนี้ ว่าทันนั่นกาบางทีเลย
คนย่างป่าย่างย่างนั่น
อันนี้เอาไปน้ำบ่
มันแครอทมันม่วง
มันม่วงอีหลีติ
บ่แซ่บคือกีหรอกครับ
เดียวเลย
ทิ่มลงเลยนั่นมองมันแซ่บ
โอ้ยมัน บ่สูกีน่ะเฮ็ดแบบนี้น่ะมันสุกแล้ว
เออมันนั่น มันจะเสียบอยู่
ได้ผักกาดผักคะน้ามาใส่อันนี้ห่มมาใส่บ่
แม่ผักกาดหัวผักกาดดอกกะหล่ำ
หัวพักอันนี้หัวพักตู้นี่นั่นนะมันใส่มัน ไปไล่มือมัน บ่เสียบเลย